สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 8 พฤษภาคมปี 67 นะครับ วันนี้วันพุธนะครับเนาะ วันพุธ วันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะ ทีนี้จะวางแนวทางฮานอยก่อนนะครับเนาะ มีเวลาต่อด้วยที่ลาวพัฒนานะครับ ให้ FC ทางช่องให้ดูเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะครับเนาะ ก็ย้ำทุกครั้งนะครับเนาะว่าเป็นเพียงแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับ วันไหนไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ ก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเช่นเคยนะครับเนาะ ก็เอาคลิปพาน้องนนท์มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ ไหว้เสด็จพ่อ ร.5 สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ ริมทะเลริมเจ้าพระยานะครับ ช่วงเย็นๆนะครับเนาะ บรรยากาศดีๆ หายใจเต็มปอดนะครับ อยู่ใกล้บ้านนะครับเนาะ เดินทางแป๊บเดียวไม่กี่นาทีก็ถึง ไม่เกิน 20 นาทีนะครับเนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์ อยู่ที่บ้านก็เซ็งนะครับเนาะ ดูแต่มือถือเล่นแต่ลูกบิด เป็นบรรยากาศนะครับเนาะ ให้วิ่งเล่นมั่ง ปั่นจักรยานมั่ง เข้ากันไป มีคนมาเยอะนะครับเนาะ มีร้านอาหารให้ทานข้าวด้วย โน่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับ มาถ่ายรูป พวกน้องๆจบปริญญามาก็มาถ่ายรูปกันเยอะแยะนะครับเนาะ เป็นที่ระลึกกัน ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ก็เดินดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะ เมื่อวานวันที่ 7 วันที่ 7 ที่ผ่านมา แนวทางฮานอยนะครับ 2 ตัวล่าง 02 3 ตัวบนก็ 090 นะครับ ฮานอยก็อยู่ประมาณนี้ครับเนาะ มันที่เคยพูดประจำนะครับ ถ้าจับทางได้ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ ล่าง 02 บน 90 พูดยังไงก็ 02 09 นะครับเนาะ 02 09 ของเราจะได้นะครับเนาะ 02 ไม่มีเราไป 12 แทนนะครับ เกินไปแต้มหนึ่งนะครับ 09 เราก็ไม่มี เราก็เป็น 19 แทน เสียดายมาก ไม่งั้นได้ทั้งบนทั้งล่างตัวเน้นเลยนะครับเนาะ ถ้ามา 19 1 12 หรือว่า 2191 นะครับเนาะ เสียดายมาก เงินพี่เขาเป็น 0 นะครับเนาะ เสียดายมากเลย แล้วก็มาต่อที่รอบ 6 โมงนะครับ รอบ 6 โมง 2 ตัวล่างก็ 18 3 ตัวบนก็ 317 นะครับ 18 กับ 317 18 เราไม่มีนะครับเนาะ 18 เรามีแต่ 19 นะครับเนาะ 14 19 พี่เขาออก 18 กับ 17 ของเรามี 14 19 พี่เขาออกช่องกลางนะครับเนาะ 17 18 ไม่มี 19 นะครับเนาะ เสียดายมาก ถ้าใครรูดได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ ถ้าใครรูด ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ 2 ตัวล่างก็ 76 3 ตัวบนก็ 750 นะครับ 76 กับ 750 แล้วก็ไม่มีนะครับ เมื่อวานหงายหลังนะครับเนาะ เมื่อวานไม่มีโชคก็ซะเลย ออกมาแนวนี้ตามหลักน่าจะได้ทั้งล่างทั้งบนนะครับ เสียดายมากนะครับเนาะ ไม่มีโชคก็เป็นอย่างนี้ครับเนาะ วันไหนไม่มีโชค ก็วันนี้นี่ลงแนวทางให้เหมือนเดิมว่าจะแก้มือได้ไหม ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ จะแก้มือได้หรือจะยิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งก็ลุ้นไปด้วยกัน ก็ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับ ใครสะดวกจด คนสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครจดไม่ทัน ใครสะดวกจด สะดวกจดนะครับ ผมขึ้นโพยให้นะครับเนาะ กดหยุดคลิปเลยนะครับ กดหยุดคลิปก็เพื่อว่าจะจดให้ทันนะครับเนาะ ถ้าเรามาหยุดคลิปมันก็จะไหลไปเรื่อยนะครับเนาะ แล้วก็จะจดไม่ทัน ดูไม่ทันประมาณนี้ แต่คนสะดวกแคปง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะ แต่บอกเทคนิคสำหรับคนที่สะดวกจดเท่านั้น บางทีคุณลุงคุณป้าฟังอยู่นะครับเนาะ แคปไม่เป็นประมาณนี้ กดหยุดคลิปเลยนะครับ ก็จดได้เลยประมาณนี้นะครับเนาะ วันนี้ก็เด่น 8 เด่น 3 นะครับ เด่น 8 เด่น 3 จับคู่ 34 35 36 64 65 83 85 86 ทวนอีกครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้ เด่น 8 เด่น 3 จับคู่ 34 35 36 64 65 83 85 86 นะครับ 8 คู่ ให้เน้นไว้ที่ 86 83 แล้วก็ 36 นะครับ 86 83 36 เน้นให้ 3 คู่นะครับเนาะ ชุด 2 ตัว แล้วก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวก็มีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิมนะครับ มี 586 583 536 564 4 ชุดนะครับ 4 ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ 586 583 536 56 536 ครับเนาะ ถูกต้องแล้ว 3 ชุดนะครับ ชุด 3 ตัว เน้นให้ 3 ชุด ชุด 2 ตัวก็เน้นให้ 3 ชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะ เหมือนกัน ชุด 3 ตัวก็แค่เอาหลักร้อยมาใส่นะครับเนาะ มาใส่ชุด 2 ตัวเฉยๆ ประมาณนี้นะครับเนาะ ครบถ้วนนะครับ ทั้งชุด 2 ตัว 3 ตัว แนวทางฮานอยวันนี้ จะแก้มือได้ไหม ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ จะยิ่งแก้หรือยิ่งยุ่ง จะเป็นยังไง แต่ลุ้นอย่างเดียวนะครับเนาะ ว่าห้ามเบิ้ลก็พอ ระวังไม่เบิ้ลก็ลำบากนะครับเนาะ ลุ้นอย่างเดียว จะมีเวลาต่อให้ที่ฮานอย ที่ลาวพัฒนานะครับ ถ้ามีเวลา วันนี้วันพุธนะครับเนาะ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็จะลงในช่องชุมชนให้เหมือนเดิมนะครับ ช่องชุมชนก็ YouTube เราเนี่ยแหละครับเนาะ ก็เลื่อนดูเรื่อยๆนะครับเนาะ เลื่อนไปเลื่อนมาก็เจอเองนะครับเนาะ สำหรับช่องชุมชน แต่ถ้ามีเวลาจะอัดคลิปให้แน่นอนนะครับ ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้งบน้อย อยากลุ้นกับเขาแต่งบน้อยก็ตัวเน้นผมเน้นให้นะครับเนาะ จัดไปเลย วันนี้ชอบที่สุดนะครับ สามคู่นี้ 86 83 36 นะครับ จัดไปเลย ชอบที่สุดวันนี้นะครับเนาะ สำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นกับเขานะครับเนาะ เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ ต้องกินไปนวมนิดนึง ไม่งั้นลุ้นไม่มันนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบที่ผมเน้นให้นะครับเนาะ ก็จับคู่อื่นได้เลยครับเนาะ 34 35 ออกบ่อย จัดไปเลยนะครับเนาะ 34 35 ออกบ่อย 85 ก็ออกบ่อย ก็จัดไปนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับเนาะ ครบถ้วนสำหรับแนวทางฮานอย ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ ทุกคนเฮงรวยนะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ